โรคลิ้นหัวใจ คือโรคที่เกิดความผิดปกติขึ้นบริเวณลิ้นหัวใจ การไหลเวียนของเลือดในหัวใจทั้งสี่ห้อง จะต้องมีลิ้นหัวใจซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการไหลเวียนของเลือด ให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ หากลิ้นหัวใจเกิดรั่วหรือเกิดความเสียหาย จะส่งผลให้หัวใจทำงานหนัก เลือดไม่ไหลเวียน และเสียชีวิตในที่สุด สาเหตุของโรคลิ้นหัวใจ หนึ่ง เกิดจากความผิดปกติของลิ้นหัวใจที่เป็นมาแต่กำเนิด สอง โรคไข้รูมาติก สาม ความเสื่อมสภาพของลิ้นหัวใจตามอายุ สี่ สาเหตุอื่นๆซึ่งได้แก่ กล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติ ลิ้นหัวใจติดเชื้อ เป็นต้น อาการ อาการของโรคลิ้นหัวใจจะไม่รุนแรง แต่เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจยาวนาน จึงเริ่มแสดงอาการรุนแรง จากการที่ลิ้นหัวใจเสื่อมมากขึ้น จนทำให้ร่างกายเหนื่อย อ่อนเพลียง่ายกับทุกอิริยาบถของการเคลื่อนไหว บางรายที่เป็นมากอาจเสียชีวิตเนื่องจากการทำงานของหัวใจล้มเหลว โรคลิ้นหัวใจผิดปกติมีสามลักษณะ คือ หนึ่ง ลิ้นหัวใจตีบ สอง ลิ้นหัวใจรั่ว สาม ลิ้นหัวใจตีบและหัวใจรั่วร่วมกัน การรักษา คือ การรับประทานยา การรักษาลิ้นหัวใจตีบด้วยบอลลูน การผ่าตัดซ่อมแซมหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ซึ่งการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ มีการเปลี่ยนลิ้นหัวใจสองแบบ คือ หนึ่ง การใช้ลิ้นหัวใจจากเนื้อเยื่อ ไม่ต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือด ลิ้นหัวใจจะมีอายุการใช้งานประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี การใช้ลิ้นหัวใจจากโลหะ ต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือดตลอดชีวิต ลิ้นหัวใจจะมีอายุการใช้งานได้นานขึ้น ภายหลังผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ท่านจะได้รับการดูแลต่อเนื่องที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลา สามถึงห้า วัน ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ แพทย์จะอนุญาตให้ท่านกลับบ้านไปพักฟื้นต่อที่บ้านได้ คำแนะนำแนวทางการปฏิบัติตัวเมื่อท่านกลับบ้านมีดังนี้ การรับประทานยา ท่านควรรับประทานยาให้ตรงเวลา ไม่ลด เพิ่ม หรือหยุดยาเอง ยาก่อนอาหารควรรับประทานก่อนอาหารประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที และยาหลังอาหารควรรับประทานหลังอาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาที ท่านที่เปลี่ยนลิ้นหัวใจแบบโลหะ ต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยาวาฟารินตลอดชีวิต ต้องรับประทานยาทุกวันสม่ำเสมอ ในเวลาใกล้เคียงกัน เพื่อรักษาระดับของยาในร่างกาย หากลืมรับประทานยา ให้รับประทานยาทันทีที่นึกขึ้นได้ แต่ไม่ควรห่างเกิน สิบสอง ชั่วโมง หากเกิน สิบสอง ชั่วโมงไปแล้ว ให้รับประทานยาในวันถัดไป โดยใช้ขนาดเท่าเดิม ในเวลาเดิม ไม่ลด เพิ่ม หรือหยุดยาเอง เพราะจะมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด ไม่ควรซื้อยารับประทานเอง เพราะยาบางชนิดมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด ยาที่มีฤทธิ์ทำให้ยาละลายลิ่มเลือดทำงานลดลงได้แก่ ยาลดกรด ยาระบายบางชนิด ยาคุมกำเนิด ยาที่มีฤทธิ์ทำให้การป้องกันการแข็งตัวของเลือดทำงานเพิ่มขึ้น ได้แก่ ยาแอสไพริน ยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาควบคุมการเต้นของหัวใจ เช่น คอดาโรน และยาปฏิชีวนะบางตัว เมื่อรับประทานยาควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เกิดการกระทบกระแทกแรงๆ เช่นการบีบนวดแรงๆ การระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุ บาดแผลที่อาจทำให้เลือดออกได้ง่าย หากมีเลือดออกให้กดห้ามเลือดจนกว่าเลือดจะหยุดหรือออกน้อยลง ถ้าเลือดไม่หยุดให้ไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ระหว่างการรับประทานยาละลายลิ่มเลือด ผู้ชายสามารถมีบุตรได้ ผู้หญิงหากต้องการการตั้งครรภ์ควรปรึกษาแพทย์เพื่อปรับแผนการรักษา เนื่องจากยามีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กในครรภ์ และควรรอหลังผ่าตัดหนึ่งปี เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพร้อมเต็มที่สำหรับการเปลี่ยนแปลงขณะตั้งครรภ์ การจัดสิ่งแวดล้อมที่บ้านให้เหมาะสม ปลอดภัยกับผู้ป่วย เพื่อป้องกันการเกิดการพลัดตกหกล้ม หลีกเลี่ยงการไปในที่แหล่งชุมชนแออัด และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน ผู้ป่วยหลังผ่าตัดจะมีแผลผ่าตัดตามแนวกระดูกบริเวณหน้าอก ในกรณีที่แผลผ่าตัดยังไม่แห้ง ต้องทำแผลทุกวัน วันละหนึ่งครั้งที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน หรือหากท่านทำแผลเองที่บ้าน ต้องทำแผลโดยยึดหลักสะอาดปราศจากเชื้อ จนกว่าแผลจะแห้งดี ซึ่งใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ไม่ควรแคะแกะเกาแผล เพราะจะทำให้เกิดรอยถลอก ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ควรสังเกตบริเวณรอบๆแผล ว่ามีการอักเสบ บวม แดง หรือมีสิ่งคัดหลั่งออกจากแผลมากกว่าปกติหรือไม่ หากมีควรไปพบแพทย์ก่อนนัดได้นะคะ หากแผลแห้งสามารถอาบน้ำได้ปกติ ท่านที่ต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือด จะมีบัตรประจำตัวเพื่อแสดงว่าท่านเป็นผู้ป่วยที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ ต้องนำบัตรประจำตัวติดตัวไว้ตลอดเวลา และจะมีสมุดจดบันทึกระดับค่าการแข็งตัวของเลือดหรือ ไอ เอ็น อาร์ ต้องนำสมุดมาโรงพยาบาลทุกครั้งที่มาพบแพทย์นะคะ ทั้งนี้เพื่อปรับระดับยาให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม โดยจะมีการเจาะเลือดติดตามระดับค่าการแข็งตัวของเลือดเป็นระยะ เมื่อผู้ป่วยไปพบแพทย์หรือทันตแพทย์ ต้องแสดงบัตรประจำตัวผู้ป่วยรับประทานยาละลายลิ่มเลือดทุกครั้ง โดยเฉพาะกรณีที่ต้องผ่าตัดหรือถอนฟัน ควรหลีกเลี่ยงการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ ท่านควรดูแลช่องปากและฟันให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ควรล้างมือด้วยน้ำสะอาด หรือการใช้แอลกอฮอล์เจลสม่ำเสมอ การสวมใส่หน้ากากอนามัยในแหล่งชุมชนแออัด การออกกำลังกายช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายให้แข็งแรงขึ้น การบริหารร่างกาย ยกแขน กระดกเท้า ฝึกหายใจลึกๆ ช่วยให้ปอดขยายได้ดีขึ้น ผู้ป่วยสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ เช่น การทำงานบ้านเบาๆ ควรหลีกเลี่ยงการทำงานหนัก ไม่ควรยกของเกิน ห้า กิโลกรัม ในระหว่างที่รอกระดูกหน้าอกติด ประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ ทุกครั้งที่ท่านออกกำลังกาย ควรประเมินตนเองว่าไม่มีอาการผิดปกติ เช่น อาการใจสั่น เหนื่อยง่าย หรืออาการเจ็บแน่นหน้าอก ควรหยุดพักทันทีถ้ามีอาการผิดปกติดังกล่าวนะคะ ระมัดระวังไม่ออกกำลังกายมากเกินไป เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัว และไม่เกิดอาการผิดปกติ การขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ สามารถทำได้ประมาณหลังสัปดาห์ที่ แปดถึงสิบ หรือเมื่อแพทย์อนุญาต การมีเพศสัมพันธ์ควรมีประมาณสัปดาห์ที่ สี่ถึงหก หรือสามารถเดินขึ้นบันไดได้สองขั้นโดยไม่เหนื่อย ท่านควรมาตรวจตามนัดทุกครั้งเพื่อติดตามอาการหลังผ่าตัดและปรับยาให้เหมาะสม อาการที่ควรพบแพทย์ก่อนนัด คือ เหนื่อยง่ายขึ้น หายใจหอบเหนื่อย นอนราบไม่ได้ ไอบ่อยโดยเฉพาะเวลากลางคืน มีอาการบวมตามร่างกาย หน้า หนังตา ขา ปัสสาวะออกน้อย วูบ มึนงง หรือหมดสติ เลือดออกตามไรฟันมากผิดปกติ เลือดกำเดาไหลผิดปกติ ประจำเดือนออกมากผิดปกติ ปัสสาวะมีสีน้ำล้างเนื้อ หรือมีเลือดปน อุจจาระมีสีดำ หรือเลือดปน ปวดแผลมาก รอบแผลอักเสบ บวม แดง มีเลือดหรือหนองไหลออกจากแผล ปากแผลแยก มีไข้ เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน รับประทานอาหารไม่ได้ หรืออาการอื่นๆที่ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่สุขสบาย หากพบอาการผิดปกติดังกล่าว ให้ไปพบแพทย์ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน และให้นำประวัติการรักษา และนำยาที่รับประทานเป็นประจำไปด้วยนะคะ การเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับโรค หลีกเลี่ยงอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง เช่น เครื่องในสัตว์ เนื้อสัตว์ติดมัน กุ้ง ปลาหมึก ท่านควรเน้นอาหารประเภทโปรตีน นมพร่องมันเนยหรือขาดมันเนย แทนนมธรรมดา อาหารควรเป็นประเภทต้ม นึ่ง ตุ๋น หลีกเลี่ยงอาหารผัดหรือทอด อาหารสำเร็จรูป อาหารรสเค็ม อาหารหมักดองทุกชนิด อาหารที่ถนอมด้วยเกลือ เช่น ปลาเค็ม กะปิ ปลาส้ม ไม่ควรปรุงรสเพิ่ม หลีกเลี่ยงการรับประทานน้ำจิ้ม และซดน้ำซุป รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ ผู้ป่วยต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือด ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีผลต่อการทำงานของยา ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เช่น อาหารที่มีวิตามินเคสูง จะส่งผลให้เลือดแข็งตัวได้ง่ายขึ้น เช่น ชาเขียว ผักใบเขียว เช่น ผักโขม ผักคะน้า ผักตำลึง ผักชีฝรั่ง โหระพา กระเพรา ผักกาดหอม อาหารเสริมหรือสมุนไพรบางชนิด เช่น โสม ขิง แปะก๊วย และกระเทียม